มีเป็ดแล้วเจอเป็ดแล้ว เพื่อนๆเห็นเป็ดไหมคะ กับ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  นู่นลอยน้ำอยู่นู่น กับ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 มานี่หน่อยสิ มาเข้ากล้องหน่อยสิ กับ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 โอ้ยเยอะอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว เป็ดห้าตัว เพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็ดห้าตัว โอ้ โอ้หกตัวอยู่ตรงนู้นกำลังลอยมาอู้เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ เยอะแยะ เป็ด <laughs> อ่ะ ไปเรื่อยๆ เดินกลับบ้านแล้ว จะเดินกลับบ้านแล้วนะ มาตั้ง นานแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้รู้สึกดีขึ้นแล้วแหละ ได้อากาศที่แบบ สดชื่นแจ่มใสแล้วรู้สึกว่า หายเวียนหัวแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าได้กินอะไรแบบส้มตำเผ็ดๆนี่ โอ้ส่วงเลยแหละ นี่นก <laughs> เขาทำด้วยไม้นะคะ แกะสลักด้วยไม้ นกหนึ่งตัว แล้วมีปลาด้วยนะคะ เพื่อนๆเขาทำปลาด้วยเห็นไหม เขาทำด้วยทำแกะสลักปลา นี่ก็เป็นปลานะคะ นี่ก็เป็นปลา แต่ทีนี้ปลวกมันกินหมดเห็นไหมคะ กำลังจะ สลาย โอเคค่ะ นี่ก็เป็นหนองน้ำนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นหนองน้ำ ก็ปลาก็คงจะเยอะแหละ แถวนี้ นี่คือบรรยากาศชนบทของประเทศอังกฤษนะคะ เพื่อนๆ จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย สามารถเดินลงไป เล่นน้ำได้มั้งเนี่ย ตรงเนี้ย โอ้ยดูเป็ด ดูเป็ดมาแล้ว เป็ดมาแล้ว กับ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 โมไม่มีขนมให้ โอ้ไม่มีขนมให้หรอก เนี่ย เห็นไหม พอคนเข้ามา ตรงนี้แสดงว่าเคยกินนะเนี่ย เห็นนะ เห็นไหม มาเลย คิดว่ามีอาหารให้กินนะเนี่ย โอ้ โอเค ไม่มีขนมให้กินเดี๋ยวไปดีกว่า โอ้ ไปดีกว่า ขนมไม่มี เดี๋ยวเดินกลับดีกว่าเพื่อนๆ จะกลับบ้านแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ มาเดินป่ากับ Gaye Payne ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็ชมป่าบ้าง ชมในลอนดอนบ้าง ช้อปปิ้งบ้าง อะไรอย่างนี้แหละ ก็ชีวิตคนเราก็ไม่มากเกินอะไรมากมาย ก็คงประมาณแค่นี้แหละเพื่อนๆ เนาะคงไม่มีอะไร <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเท่าไหร่หรอก <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ